สวัสดีครับมาเจอแล้วครับ K Rest Day ครับวันนี้ครับอยู่ในร้านกาแฟอีกแล้วครับก็วันหน้าแหละที่มีคลิปออกไปจริงๆเราวันนั้นไม่ได้มาตั้งใจกินกาแฟครับตั้งใจถ่ายสนุกสนุกพอดีวันนี้ร้านเขาจ้างมาเราให้เราถ่ายเมนูอาหารครับก็วันนั้นมีเวลาถ่ายคลิปนิดหน่อยก็เลยถ่ายเดี๋ยวมาดูครับวันนี้เราทำอะไรบ้างกับการถ่ายเมนูอาหารครับไปครับ หนึ่งจานเลยอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เราเดี๋ยวเรา retouch เหนื่อยครับ นี่ก็น้องวาลินนะครับเป็นบาร์เทนเดอร์ครับผม
บาริสต้าสิ
นี่น้องวาลีครับเป็นบาริสต้าครับผมมือหนึ่งของร้านครับเพราะว่ามีคนเดียวทั้งร้าน
เพราะว่ามีคนเดียว โอเค
นี่ครับวันนี้ก็น่าจะตาค้างอยู่แล้วครับกาแฟเยอะเหลือเกินครับ10 เมนูครับ เนี่ยครับผมนัดเขามาตอนเที่ยงเพราะอะไรครับเพราะเดี๋ยวจะกินมื้อเที่ยงเลยครับอาหารอีก10 เมนูครับป่าหยอกหยอกจริงๆเรากินมาแล้วครับเราจะไม่หวังอาหารที่ร้านครับถ้าให้ก็ถือว่าเป็นกำไรครับนี่เราก็จัดเรียงจานนะครับเราก็จะเซตกล้องไว้ mark เราก็ใช้แค่พานา GH5 ครับไม่จำเป็นต้อง full frame ก็ได้ครับเพราะว่าเขาถ่ายลงโซเชียลครับ
มาเกียโต้
นี่ครับเราก็ต้องดูให้ดีครับว่าอย่าให้มันเลอะนะครับ
ไม่กิน
อย่าให้มันเลอะถ้าเลอะเราก็จัดแต่งทรงนะครับก็เวลาถ่ายกาแฟครับเมนูเราต้องให้เหมือนจริงทุกอย่างครับเพราะว่าเวลาลูกค้ามาดูในภาพกับของจริงอะไม่เหมือนกันทางร้านจะมีปัญหาครับก็ประมาณนี้แหละครับค่อยเข้ามาเองนะ
น้อง อ่ะ
ทำไมมันร้อนอย่างเงี้ยที่นี่
แอร์ไม่เย็นไง
แอร์ไม่เย็น
ที่มันต้องมี
ไง 38เห็นไหมเลย38ไหม
อุณหภูมิรวมไง
เออร้อนจังหวะนะ
นี่ครับตอนนี้เราก็พักกองก่อนครับเพราะว่า เมนูมันก็จะหมดแล้วครับอยากเราจะให้น้องเขา relax ด้วยน้องเขาจะได้ไม่เครียดเกินไปในการทำเมนูครับเพราะเดี๋ยวจะไม่สวยไม่ใช่เราผมเหนื่อยผมพักด้วยแหละครับจริงๆมันไม่มีอะไรหรอกครับผมรอเวลามันเที่ยงไงมันจะไม่น่าเกลียดเกินไปครับเพราะเดี๋ยวทำเมนูอาหารไงเที่ยงปุ๊บเขาเจ้าของร้านจะได้บอกเอ้าน้องมันไม่มีใครกินน้องก็กินไปเลยนะ เนี่ยมันเป็นคือแผนการครับ <laughs> นี่ครับพอดีเลยครับเจ้าของร้านมาพอดีเลยเนี่ย
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เนี่ยเดี๋ยวถ่ายเมนูอาหารต่อครับ
ว่าทำไมนะ11 โมงนะพี่
ใช่ใช่
เรากะว่าถ่ายเสร็จปุ๊บมื้อเที่ยงเลย
ใช่ ฉลาดไง
เฉียบขาด
เฉียบครับแต่จริงอ่ะมันไม่ใช่ที่ใส่ของ production เราอยู่เลยครับเราไม่มาอาศัยกินของลูกค้าครับเพราะเราเตรียมมาจากบ้านแล้ว
ครับแต่ว่าเป็นการวางแผนไว้อย่างดี
ใช่ใช่มันเป็นการวาง story ไว้อย่างดีครับ
ขอบคุณมากครับวันนี้ครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ทำอะไรกันพี่เล่นแต่เกมเหรอมือถืออะเล่นอยู่ได้จ้องทั้งวันละ
เปล่าถ่ายงานเนี่ย connect กับมือถือเนี่ยกล้องเพราะว่าถ่ายมุม top ไงถ้าเราไปกดที่เดี๋ยวมันจะสั่นเอาแล้วไปพี่ไม่ซื้อสายรัดชัตเตอร์ไม่มีตังค์ก็นี่ไงมันมีอุปกรณ์มาช่วยถ่ายแล้วเราไม่ต้องซื้อสายรัดชัตเตอร์แล้วนี่แหละครับแค่นี้แหละไม่ได้เล่นมือถือ มันหกเมนูใช่ไหม เดี๋ยววลีทำเรื่อยๆทำเลยนะ คนอ่ะที่แน่ๆคนต้องออกอ่ะคนอ่ะ รู้อ่ะ บอกพี่ค่อยขยันได้ไหม อุ้ยถ่ายอะไรเยอะแยะเนี่ยเขารู้บทเราทำอะไรเดี๋ยวเขาเอาไป หางานตอนหน้าเราทำไงเนี่ย นะครับก็เซตนี้เซตสุดท้ายแล้วครับก็มีจัด prop ครับครับ ได้แล้ววันนี้ครับ
คะ
ไหนๆวันนี้ก็มาแล้วช่วยหน่อยนะ
ทำอะไรคะ
หยิบอีกเมนูมาเลย
นะ
หยิบอีกเมนูมาเลย
อ๋อ เอาอะไรบ้าง
เอามาทีละนี่พริกน้ำปลาไปเลย โอเคครับ finish ครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับก็เสร็จงานแล้วครับที่เหลือก็เปย์น้องเลยครับให้น้องเขากินครับ ธรรมดาครับคน มีอาจจะจ่ายครับ มีสไตล์ครับครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ